ผู้ประเมินผลทั่วไปเพื่อนสมาชิกร่วมสโมสรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติประเมินผลคุณบุษรินทองมา ในลำดับที่สองนะครับ คุณบุษรินใช้เวลาไปห้านาทีห้าสิบสองวินาทีอยู่ในเกณฑ์นะครับ การทักที่ประชุมเนี่ยเราเองเนี่ยจะใช้คำว่าเพื่อนสมาชิกร่วมสโมสรนะครับและแขกผู้มีเกียรติ การแต่งกายเหมาะสมนะครับ การควบคุมความประมาทดีนะครับ ดี การดำเนินเรื่อง การดำเนินเรื่องนะครับ ชื่อเรื่องเองเนี่ยใช้ชื่อเรื่องว่าเป็นเด็กดีเป็นสีแก่ตัวเอง ซึ่งผมเข้าใจว่าคุณบุษรินเองเนี่ยอยากจะใช้คำพูดที่สามี ได้ให้ไว้มาเป็นชื่อเรื่อง นะครับ หรือยังไงไม่แน่ใจ ซึ่งมันดูแล้วไม่ค่อยสัมพันธ์กับเนื้อเรื่อง นะครับ ถ้า ถ้าเป็นผมนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะตั้งว่าฉันชื่อเรื่องครับฉันได้ทำและได้รับสิ่งที่ดีที่สุดมันอาจจะดูตื่นเต้นกว่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนการใช้น้ำเสียง และท่าทางเป็นธรรมชาติมากนะครับเป็นธรรมชาติมากถึงตรงช่วงที่สะเทือนใจเนี่ย หยุดกึก แบบ อินมากเลยนะครับ ถ้าตอนนั้นน้ำตาไหลในปาดอีกสักนิดนึงโอ้โหผมว่าตุ๊กตาทองคงน่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วนจุดมุ่งหมายของเรื่องก็ชัดเจนดีนะครับการนำเสนอก็ไม่วกวนนะครับ จุดเด่นของคุณบุษกร นะครับเออบุษรินขอโทษประทานโทษบุษกรสละคุณบุษริน คุณเล่าเรื่องเนี่ยจากความรู้สึก นะครับจากความรู้สึกเลยนะครับจริงอยู่ถึงแม้น้ำเสียงอาจจะราบรื่นแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมาะสมกับน้ำเสียงเลยนะครับ ไอตอนที่หยุดกึกกึกไปเนี่ย คุณรู้ไหมตอนคุณกลับมาได้นี่คือจุดที่เด่นที่สุดของคุณ นะครับเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมมาก นะครับบางคนเนี่ยไม่สามารถจะกลับมาได้นะครับอาจจะบอกโอเคต้องพูดใหม่แต่คุณสามารถกลับมาได้ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชมเชยนะครับและที่ดีกว่านั้นอีกเนี่ย คุณจบตรงที่ว่าเพื่อนที่ดี ไม่ต้องพูดมากแค่สื่อสารกันด้วยใจ เหมือนกับที่คุณมาในสโมสรแห่งนี้ใช่ไหมครับ